นี่ครับลูกเรือ ลูกเรือครับมาแก้มือครับ โดนไปเสาร์ที่แล้วครับ บ่หลาบครับ มื้อนี้มาแก้มือใหม่ นี่ครับ นี่น่าจะน้ำขึ้นนะ น่าน้ำขึ้นนะครับ เพราะว่าเสาร์ที่แล้วผมมานี่ น้ำลง เห็นแบบ เห็นหอย เห็นหอยนำเสานี่ จนเห็นหอยแมลงภู่นะครับ มันลงคัก แต่ว่านี่ก็น่าจะเป็นน้ำขึ้นอยู่ นี่ครับ หม่องที่ผมสิไปตกก็สิเป็นเข้าไปใต้สะพานนี่ครับ นี่ผมสิพาเบิ่งเขาเจ้าใส่ด่างมา เลาะมั่วซั่วเบิด ได้เยอะไหมครับนี่ โอ้ ครับ ปลาครับ ปลาอีหยังน้อ ด่าง ใส่ด่างทะเล อันนี้ปลาอะไรเนี่ยป้า ปลาอะไรครับนี่ ปลากล้วยทะเลบ่ดิ ปลากล้วยทะเลเหรอ โอ้ย เต็กเล้ง นี่ครับ เด็กเรือ เด็กเรือ เด็กเรือกำลังสิเอาเรือลงครับ เดี๋ยวผมสิไล่ออกอยู่ เฮ็ดงานช้าวะ ผู้ใดเห็นก็เอิ้นเด้อครับ ตกปลาครับ รถคันนี้ครับ เรือพร้อม นี่ครับ เรือส่วนตัวของผม นี่สมอครับ สมอพร้อมครับ เสื้อชูชีพออกมาอยู่ด้วยครับ อยู่ในถุงครับ เสื้อชูชีพ นี่ครับ เด็กเรือครับ เด็กเรือ นี่ครับ ผมจะพาเข้าไปข้างใต้นะครับ ไปข้างล่าง รอบก่อนเสาร์ที่แล้วที่ผมมา น้ำมันลงจนเห็นแบบหอยอะครับ ผมต้องลากเรือไปตรงนู้นนะครับ เสาร์ที่แล้ว แต่เสาร์นี้น้ำมันขึ้น โอเคครับ มาดูกันว่าจะแห้วหรือจะไม่แห้วนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ปลายังบุ นี่ครับ ตอนนี้ผมจะถ่ายไปพร้อม ตกไปพร้อม บ่ได้มีจังหวะดึงให้เบิ่งครับ ก็สิมีแต่ปลามาโชว์ซื่อครับ รอบนี้ เดี๋ยวรอบหน้าก็สิซื้อขาตั้ง พุ้นอีกบักหนึ่งข้างหลังนะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ตัวที่สอง แจ๋ว ครับมาเลยครับ โชว์ปลาโชว์ปลา
เดี๋ยวตัวเนี้ย
อันนี้จะเป็นลูกศิษย์ของเบียร์ปลาเล็กนะครับผม
อันนี้เดี๋ยว
นี่ครับลูกศิษย์ของเบียร์ปลาเล็กนะครับฝึกมากับมือ กับมีมาดึงเรื่อยๆมาต่อเรื่อยๆครับแต่มัน นี่มันอยู่ใต้สะพาน มันกับบ่ฮ้อนมั้งครับมันบ่ฮ้อนแต่ว่ามันก็เอาอย่างน้อยว่าลมบ่มี แต่มีเรือใหญ่เขาเจ้าจอดบัง นะครับเรือใหญ่เขาเจ้าจอดบังลมอยู่ นี่ก็นั่ง เรื่อยๆครับนั่งเล่นเฟซ เบิ่งปลาย้ายหม่องไปเรื่อยๆครับบ่ได้ว่าปักหลักอยู่โดนมาได้ทรงเงียบเขาก็ย้ายหม่อง ได้5-6แต้มแล้วครับ8-9ครับซุ่มตัวน้อยๆ เพราะซุ่มตัวน้อยๆครับนี่ครับเกมปลาเล็กครับเกมปลาเล็กลูกศิษย์เบียร์ปลาเล็ก มาแล้วครับมาแล้ว ปลายังเกาะ
จักกระพงเรียง
คาง โอ้กระพงคางบ่คางกระพงบ่ จักว่าปลายังครับพากันตกมัวชัว
<laughs> โอ้กินเลิกเดี๋ยวนี้ โอ้ยเก๋า
โอ้เก๋าครับโอ้
เก๋าไหมล่ะเก๋าไหม
มาแล้วมาแล้ว ตอดสามเทื่อบ่โซสิได้มัน
เออ บอกไปหลายรอบ
โอ้ยลูกปลาลูกปลาเป็นเฮาปล่อยแล้วป่านนี้ลูกปลา
เฮ้ยเอาไปซะเนาะ
ไว้บ่ไว้ลงกระช่างบ่
เออโอ้ยปล่อยมาได้หรอก โอ้ปล่อยได้อยู่ นึกว่ามันพุ่งออก ปล่อย
ปล่อยครับปล่อยลอยลงกระชัง ปลาเก๋านี่ทอด เล็กน้อยสิครับทอดแซ่บ
เดี๋ยวมาแซ่บเหมือนกันเนาะ
คุณนะ
ถ้าเคยกินทอดปลาเก๋าเลย
อันนี้ใหญ่มองไม่แล้วครับบ่มีเรือบังแล้วคลื่นเริ่มสีแห้งแล้ว โยก โยกครับครับ คันผู้ใดเมาเรือนี่ มีหากแท้ๆแล้วครับ
อย่ามานำครับ ไปยังไปยัง
อุ้ยปลากระบอกครับปลากระบอกปลากระบอก ปลากระบอกยังบุ นี่
มันย้อนแสงว่ะ
โอ้ยยัง นี่ครับแซ่บครับเขาว่าไปแกงส้มบ่แกงส้มปลากระบอก โอ้พอดีพอดี ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ เอา ตามบุรุษ
เออใส่เลย
จะโหลด
<laughs> ฮะ
เขาอยู่บ่
แล้ว
ครับ จับกล่องใครบ่ท่านครับบ่หันมันลาก
สายหวานครับสายหวาน
ใส่ล่ะ
เออ
นั่น
ปลายังอยู่
เบิ่งก่อน เขาเอิ้นปลายังวะ ปลากระเขียวอิหยังกระต่ายยักอย่างนี่ล่ะ
กินได้ยังบ่
กินได้ครับกินได้โอ้เอามาให้ทั้งพี่ก็ได้ทั้งพี่กินเองดอก นะครับหลังจากที่เงียบๆไปสักพัก
เออเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ โอ้ เจมเริ่มปลาใหญ่
มาใส่แจ็คกินก่อน
ตัวน้อยๆก็ล่องปนได้เลยครับปลาทะเลแซ่บอยู่ครับผม นางล่อยังมีความหวัง เป็นจังได
เออ
ได้มานบ่
บอ
ได้ปลาเก้าน้อยบ่
แม่น
นั่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเบ็ดอีกฝั่งหนึ่งผมตกสองขั้น ใส่เหยื่อกุ้ง เป็นหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ผมมีปลาเก๋า ปลากระบอก แล้วก็ปลาเก๋า น้ำเริ่มลงแล้วครับนะ เบิ่งจากห้อยหอยมือเศร้านี่มันเต็ม ห้อยข้างบน ตอนนี้มันเริ่มลงแล้วน้ำเริ่มลงปลาก็บ่ค่อยเข้า โอ้บ้านปลาดึงมานี่โอ้ตื่นเบิด
โอ้ได้เก็ดป่ามาก
ฮะ
ได้เก็ดมัน
ทำไม ตอนว่างหันบ่ รอบนี้ก็ถ่ายบ่ค่อยเต็มที่บ่ค่อยดีมันได้ครับเพราะว่าต้องตกปลาแล้วก็จับโทรศัพท์ถ่าย ยามมันตอดยามมันกัดก็ดึงถ่ายบ่ทันครับต่อต้องวัดปลาเดี๋ยวรอบหน้า ตั้งขากล้อง โอ้หลายขนาด มาตกปลาครับเห็นแต่ปลาหน่อยเต็มอยู่ครับเป็นฝูง โอ้ เต็มเลยครับโอ้อยากมีสะดุ้งเด้ โอ้ง้างไม้ใส่มันไปอะไรเลยวะ
เก็บหมูย่าง
พายเรือครับพายเรือ
ไปไปครับ
ห้องแดดครับกลับแล้วครับ เขาเจ้ามาเก็บหอยแมงภู่ครับ เก็บหอยนางรมหอยแมงภู่นะครับยามน้ำมันแห้ง อันนี้กำลังพายเรือเขาฟังครับ คนพายทั้งหลังเริ่มจมเลยผมถ่ายตะลุปเลย
ไปซอยกันเอง
โอ้ยกำลังสิพายอยู่ลุงพี่ ขึ้นฝั่งเรียบร้อยครับ ถึงฝั่งโดยปลอดภัย เป็นยังไงเสี่ยเจมส์ ม่วนบ่ ม่วนอยู่เต็มเมื่อยพายบ่รอบหน้าก็จะติดเครื่องดอก นั่นเขาเจ้า มาหาหอยนางรมครับ นี่เขาเจ้าแงะอยู่นั่น นี่ครับ เนี่ยหอยนางรม หาไปกินนะบ่ได้หาไปขายครับมาเป็นครอบครัว ฮะ